ต้องล้างหน้าก่อนนะคะเห็นไหมมันก็จะมีความเหนอะหนะอยู่บ้างนะคะ
ก่อนอื่นก็ลง cleansing ก่อนนะคะ นี่ของพิมพ์ก็ใส่มือเลยค่ะนะคะ พิมพ์ชอบนวดไปก่อนนะคะ เวลาอันนี้ก็คือ cleansing ที่แบบว่าทำความสะอาดเครื่องสำอางอะค่ะ พิมพ์ก็จะชอบใช้แบบใสนะคะ เพราะว่ามันไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะจนเกินไปอะค่ะนะคะอ่านวดไปเลยค่ะ นี่นะคะ นวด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 
แล้วเอาสำลีเขาก็เช็ดสำลีกระเด็นนะคะ โอ้ ดำมาก ไปนะ อันนี้พิมพ์ใช้ ยูสลีนนะคะนะคะยูสลีน พิมพ์ใช้ยูสลีน โอ้โหดำปีเลยดูสิ ดำมากเลยโอเคโอ้แต่ดำปีเลยค่ะนะคะแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยพิมพ์ก็จะลงโฟมล้างหน้านะคะโฟมล้างหน้า ล้างหน้าก่อน ล้างน้ำแข็งพิมพ์ชอบทำตอนเช้าไงอืม ล้างน้ำแข็งพิมพ์ชอบทำตอนเช้าเพราะว่ามันสดชื่น ทำก่อนทำก่อนลงครีมอะค่ะที่พิมพ์ล้างหน้าด้วยน้ำแข็งอะใช่แบบนั้นเราก็โฟมล้างหน้านะคะโฟมล้างหน้าของอะไรก็ได้เนาะอืม อืมของอะไรก็ได้แล้วแต่ อันนี้พิมพ์จะใช้โฟมล้างหน้า ของพิมพ์เองใช่ของพิมพ์หมายถึงว่า เวลานั้นพิมพ์ชอบสั่งมาแบบเยอะๆอ่ะ เพราะว่ามันใช้ทั้งบ้านไงใช่ วันนี้ จริงๆถ้าอาบน้ำก็ต้องล้างคอด้วยนะแม่ ล้างคอด้วย ล้างโฟมล้างหน้าก่อน ล้างปุ๊บเดี๋ยวพิมพ์จะใช้สครับตรงนี้นะคะสครับอันนี้นุ่มๆดินะคะก็ สครับของอะไรก็ได้ค่ะนะคะที่มันแบบ ไม่ไม่เจ็บหน้าจนเกินไปอ่ะนะคะแล้วก็ถู แบบนี้ คืออันเนี้ย ทำไมตะพิมพ์ต้องใช้ใช่ป่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีเซลล์ที่ตายแล้วอ่ะ เขาต้องการที่จะผลัดเซลล์ผิวเนี่ย หน้าเราก็จะได้ สว่างใสขึ้น ทำอาทิตย์ละสองครั้งอะค่ะ ไม่ต้องแบบไม่ต้องตัวสครับเนี่ยต้องไม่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 แข็งจนมันบาดนะมันต้องแบบละเอียดละเอียดหน่อยใช่ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะลองดู ลองดูเนาะ อืม นี่ นะคะ นี่เราก็ล้าง ผิวมันจะดีมากมันจะตึงมันจะแบบเขาเรียกว่าไงมันจะสะอาดอะนะคะยิ่งหน้าเราสะอาดอะ มันก็จะได้ไม่แก่เร็วอะใช่ปกติพิมพ์ล้างแล้วอาบน้ำเลยใช่อาบน้ำเลยเดี๋ยวจะถ้าจะอาบน้ำไปเลยเดี๋ยวจะเห็นของดีใช่ ล้างให้ดูไปเลยเดี๋ยวจะเห็นของดีลพบุรีเออนะคะ ที่ไม่ใช่มีแต่ดินสอพองหรือว่าลิงนะคะจะอาจจะเห็นของดีอีกอย่างหนึ่ง นะเนี่ย นี่คือผิวเรา เห็นไหม สบายหน้ามากแล้วเดี๋ยวอาบน้ำเลยใช่อาบน้ำเลยคุณแม่ สบายมากเลย แล้วพอเสร็จเราก็ใช้ผ้าค่อยๆชุบ ซับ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 นะคะอย่าไปถูอย่างนี้นะคะใช่อย่าไปถูอย่างนี้นะคะแค่ซับๆพอนะคะแค่ซับๆพอนะโอเค สบายหน้าแล้วค่ะเดี๋ยวอาบน้ำต่อเลยค่ะคุณแม่ขาไปแล้วนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะม๊าฟิตเปรี๊ยะค่ะ